มักแดดมันมักแดดมันมักแดดมันมักแดด
โอ้ โอ้ มันมักแดด มันมักแดดแดดเริ่มออก
มันมักแดดมันมักแดด ถูกไหมเนาะจังแมน
รุ่นนี้ล่ะ
ถูกแล้วจังแมน
สวยๆจ้ะ
สวยจ้ะ
โอ้ย งามคักพี่น้อง
สวยจ้ะ
หนึ่ง ทอด
ตัวใหญ่คักตัวใหญ่คัก
ป๊าดนะจ๊ะ ฝ่ามือหนึ่ง สวัสดีค่ะ เขยบ้านโคก จ้า มื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งคือเก่าแล้วน้ำออกฝายพี่น้อง ไปเบิ่งกัน
นี่จ้านี่ก็มากันเนี่ยครับ เป็นแรง
โอ้ พุ้นน่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
มาแล้ว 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 มาแล้ว
ไปละ โอ้ ตัวใหญ่คัก เอาตัวมาเบิ่งน่ะ
ตัวใหญ่คัก ตัวใหญ่คัก
ป๊าด น่ะจ้ะ ฝ่ามือหนึ่ง
บาท 4 บาท 5 เนาะ อีน้อง นั่นแหละ นี่มันมาถึง
เมื่อคืนนี่หวา
หวานเนี่ย
โอ้ เมื่อวาน
เมื่อสอนก็ยังปลามีแต่ไข่ๆ กันนะ
โอ้ มันดึกๆ อยู่เนาะ
ประมาณจังไหนวะ ประมาณจังไหนวะ
จ๋าแต่สิเผาสะดุ้งกันถิ่มผู้หนึ่ง
เผาสะดุ้งแล้วสิบอกว่ามันมาเองว่ะ
แต่ชิด
บอกว่ามันมา
แนวตักเจ้าอยู่ไส มาลุงนี่ล่ะ โอ้ นี่ต้องรุ่นนี้
นี่
เพีย อันนี้ของแท้ อันนี้ของแท้
ของแท้
โอ้
เฮ้ย ธรรมดา
นะจ๊ะ อุ้ย ตัวงาม
ธรรมดา ธรรมดา
ธรรมดา อันนี้ตัวแม่ อันนี้ตัวแม่
ตัวแม่ อันนี้ตัวแม่
โอ้
มันมักแดด
โอ้
มันมักแดด
มันมักแดด มันมักแดด แดดเริ่มออก
ถูกไหมเนาะ จังแมน
รุ่นนี้ล่ะ
ถูกแล้วจังแมน
สวยๆ จ้ะ
สวยจ้ะ
โอ้ย งามคักพี่น้อง หนึ่ง ทอดปิ้ง แซ่บเบิดซุอย่างล่ะปลานิลน่ะ โอ้
จะได้แซ่บ
โอ้ มันขาดติเดี๋ยวนี้
มันห่างหลาย
โอ้ มันห่างคัก
ปลาสองตัว
โอ้ มาแล้ว ของแท้ก็ต้องรุ่นนี้
แท้ก็ต้องรุ่นนี้ ของแท้ก็ต้องรุ่นนี้
คนหมานเนาะ
คนหมาน
เฮ็ดจั่งใดก็หมา โอ้ บ่แม่นหมาน
เว้าดีๆ นะ มึงเว้าดีๆ เว้าดีๆ
อ๋อ ปลานิลเด้อจ้ะ เอากระจับดีๆ ดิล่ะ ยกกะยากแล้ว จะมันหลุดอีกแล้ว ซาดเท่านั้นแล้ว
เอา
พอ
ออกก่อนจะเนาะ ป่นหนึ่ง
หนึ่งป่น
หนึ่งป่น
ก็สวยๆ อยู่
หนึ่งป่น
ถือว่าเป็นแต้ม โอ้ พุ้นน่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
มาแล้ว
เดี๋ยวจ้ะ ตัวปลา โอ้ย บ่มีแนวใส่พี่น้อง โยนไปเทิงโคกเอานะ แม่น หนูไปธุระ ไปซื้อของพอดี ใส่ปัวละอ่ะ แต่งแรงแล้วโลด เมื่อวานได้หลายเด้ตะหลิวอ่ะ ใส่เถินปลามึงอ่ะ เอ้ย มาเด้อ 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 ขวัญเอ้ย น่า กี่เดิด เลือกปลานี่ โอ้ย แม่กระเดย งืดหลาย ถืกปลากระลุดพี่น้อง
3 เซนเนาะ มันถืกปลาดัง 7 เซนเนาะ
โอ้ย มันกระหลอดจ้ะ
มันเลิกสะดุ้งมันลอย
เด้
แล้วก็หลุดมาให้เธออีก
<laughs> จับดีๆ เจ้าบ่มีแนวตักติแม่ เออ มันต้องห่างสิ หลังเขาสิทันปลา 7 เซนน่ะ
เว้าได้เนาะ เพราะถืกเนี่ย
นายกดูเซ นั่น โอ้ ใส่อ้วน โอ้ ตึกๆ ว่าติ อาการมันใช่ ว่าซั่นแล้วว่า โอ้ ตัวใหญ่เด้อจ้ะ โอเค เลิศเลิศ เอาลงน้ำแล้วยกขึ้นมา เออ ลงแค่นั้นล่ะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ ใส่เบิ่งดู โอ้ ปลางามแท้วะ โอ้ ใส่งามๆ เลยเด้อจ้ะ ปลามันมันอ้าย หนูเฮ็ดมื้อวานนี่แหม มันจนว่า
มันเอาถุง เอาใส่ถุงอันนี้ไว้ มันก็ไปเปลี่ยนถุง ไว้ เหลือสองตัวนี้ ตะโกแล้วครับนี่ จ้ะ ปลาวังตะโก
โอ้ย ตัวงามๆ
จ่ายเบิด
งาม กำลังงามแหม ใหญ่กว่านี้ก็กินบ่แซ่บเด้ หนังมันเหนียว ปลาส่ำเนี่ยกำลังนึ่ง กำลังต้มแซ่บ ต้มนี่มันขนาด พุ้นน่ะจ้ะ
กำลังตั้งหูอยู่ คิดได้ว่าหม่องนี้มันเคยถืกนะ
มันไหลเข้าท่อพอดีอ้าย
ดี เพราะว่ามันจั่งใดมันก็ต้องแล่นเข้าท่อ
จ้ะ
ตัวมันสิแล่นเข้าท่อมันก็หาช่องอยู่ แล้วบัดทีนี้
ปลดบ่ลงเด้อ
มันไอ้นี่เนาะ ตัวสิไปลงไปท่อ ตัวมันสิไปติดของเฮาบ่เนี่ย
อันแผงมันกลาง
เออ แผงมันกลาง
เอาออกแล้วก็จับใส่เอา รุ่นเนี่ยเฮ็ดปลาเค็ม เฮ็ดปลาเค็มไว้เมื่อวาน ยายกับตาได้ประมาณ เกือบ 10 โลพุ้นละ เฮ็ดปลาเค็มแล้วก็เอียบไว้ถ้ากิน
ไม่ดิ้น
ตั้งโดนโพด
นั่น
ติดคือเก่า
นะครับ ใส่ปลากระยากัน
เข้าใจ ลูกอะบอกว่าไม่มีที่ใส่ บอกว่ามันติดอยู่แล้ว
ได้จักตัว
ได้ตัวหนึ่ง
โอ้
มาถ่าย มาถ่าย
เลิก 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 มันน่ะโคกเลย เอาบอกว่าใส่อ้อมใส่ทางหลังเพีย
แล้วบ่ถนัด อะ หม่องมันเนาะ โอ้ย งาม งามคักปลา
ตกน้ำสิ
คนตกน้ำ
ดีแต่ว่า
ไม่มีแล้ว
ไม่มีอะไรโดนอยู่
โอ้ บัว โอ้ย บัดนี้แหม
มาเด้อ มาเด้อ
มา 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 เฮ้ย นอนมาเลยเด้อจ้ะ
มันก็หมดซื่อๆ ได้เลย
วางสั่นเตะ
เดี๋ยวเด้อ
โอ้ย
บ่มีแนวใส่
หามเงย ตัวใหญ่ไหวไก่
เออ ตัวใหญ่ว่าอย่าไปหาแนวใส่กัน ปลาในนะเนี่ย ในปลานิล ไม่รู้สวยจังเลย สีแดง
ปลานิลนั่นล่ะ มันปากแดง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย เอากะบ่เป็นบัดนี้พี่น้อง
บ่ บ่ทันได้พร้อมสิกลับไปเอาถุงอยู่
โอ้ย งึดหลาย
โอ้ย มันตัวใหญ่แท้
เอิ้นบักเทินมาตั้งข้างเจ้านี่ งามคักปลา ปลางาม ปลาหลาย ปลานิลก็หลายเนาะปีนี้เนาะ พุ่นน่ะจ้ะ
มันต้องออกจากสระที่ใดที่หนึ่งเนี่ย มีแต่ปลานิลก็ได้อยู่ทีแรกสามตัวสี่ตัวอยู่ตรงสะพาน
พุ่นน่ะจ้ะ จ้ะ งานพี่น้อง ไปต้มปลากัน เดี๋ยวค่อยสิกลับมาเบิ่งหน้ายกใหม่ จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในเด้อจ้า Khey ban khok ค่ะ สวัสดีจ้า